อีกแล้ว ต้องมีเกาะม่วงแน่ๆ เยี่ยม
โอ้ไม่มีกล่อง
อยู่ข้างหน้าแล้วนอกตึกปะ
โอ้ my god เราตกไฟตกมา สามารถสามารถ Undertaker รับด้วย
สองตีมั้ง มีคนวิ่งมา อืม
I know I know I know
Stop
Stop, bro.
Yes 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 drop. Yes yes I can I can hold up.
Down here, down here, down here, down here.
Down here okay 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 down here down, down here. You want you want it?
เด็กแน่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปชุบข้างบนตึกอะถูกแล้ว ชุบตรงนั้นอะตายนะเว้ย
แต่มันบ่นรำคาญ
มันบอกว่า don't heal มันจะให้เธอชุบอะ
อ้าวเหรอ
ที่อย่างงี้มันหนียากอะ โคตรเยอะ โอ้กูหนีไงน่ะ
เอ๊ะ
ปิดติ๊กไป เดี๋ยวแม่งต้องติ๊กแน่ๆ
What?
เขากำลังไปหาเธอนะ
Oh my god.
Oh, I
โอ้ shit
have a lot of enemies, bro.
ต้องข่อยไม่มียาวอ่ะ
Run, bro. Kill the Newcastle.
อ้าวฮิวอย่างเดียววะ
อีกตีมาแล้วปะ
เอาไซส์อินไซด์ ไอ้กอดยูไอ้กอดยูกลับตึกเหรอปะ
ใช่ใช่ต้องกลับตึก
Yes yes I know I know I know Welcome back ตกใจแฮร์ skin อ่า skin Fade ครับ คุณสเปซโดสใช่เหรอเราสนใจ skin hair ของผมอย่างนั้นเหรอเอ้ยสองคน
เฮ้ยมีคนมา
รับทราบเก็ตละได้ยินแล้วดีแล้วดีแล้วดีแล้วใช่ใช่คลิปลายซ้ายนั่นแหละ
ปะ ใช่ไหม
อ่ะพี่
ไม่เอ้ยพีเค
Retreat, bro.
Hold up hold up
ไม่ต้องไปเก็บมันแล้ว
Retreat.
Yes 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 hold up
พีเคเข้าเก้าโหน้ำตาจะไหลวะ
Come back son come back
Back off.
I got you baby
Okay.
Yeah
อีกตีมาแล้วน่ะ
รับทราบรับทราบเห็นสักโอ้ว้าวผมจะเปลี่ยนชื่อว่า UNDERTAKER นะแชทเฮ้ยติดเอ๊ะ
เธอออกมาเลยก็ได้วง
รับทราบรับทราบ Let's fame come here
น่าจะฟาร์มกันหมดแล้วประมาณตรงนี้
นี่นี่หนึ่งเฮ้ยอะไรเจ็บยิงไม่โดนสวยตายหมดต้องตายหมดต้องตายหมดเฮ้ยอีกตีหนึ่งมานะอันอันนี้ตีอ๋อมามามันปาดออกไปมันปาดออกไปดีละ โอ้เป่าทองเก็บยาได้เยอะโอเค
แอดไปยังสรุป
ยังยังยังแอชมันปาดออกอ่ะ
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยว ขอฮิวแป๊บ
โอ้ชิบหายจะตายเนี่ย มามามารอดแล้วรอดแล้ว
อืมเพื่อนรับตีนแทน
มองไม่เห็นเลย
เดินอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยอย่าบังดิ
หลัง สวยครับ
Oh, that's pretty good.
Woo! Thank you so much.
Yeah, yes sir, boy.
So and God, you so godly, bro.
Yeah, Korea. I have idol S U, you know, S U S U, Timmy, Imperial Hall, you know.
Haha, you so pro, bro.
เอาคิงแคนยอนว่ะ
Thank you, sir. อะไรนะเธอ
Yeah,
เป็นคิงแคนยอน
เอ้ยเนี่ยไม่เดี๋ยว
I'm so noob.